สวัสดีครับแฟนๆบอลทูเดย์ครับนำข่าวสารฟุตบอลที่น่าสนใจมาฝากกันครับในวิดีโอวันจันทร์ที่ 22 กรกฎาคมครับวันนี้วันหยุดของหลายท่านเนื้อหาของยูไนเต็ด ยังมีบ้างในช่วงสุดสัปดาห์ครับอาจจะไม่เยอะเท่าวันธรรมดานะครับแต่ว่าก็นำมาฝากกันเช่นเดิมท่านไหนเพิ่งเข้ามารับชมช่องของบอลทูเดย์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเรื่องแรกเนี่ยหลายคนน่าจะได้เห็นข่าวบ้างแล้วครับเดี๋ยวนักเตะของแมนยูไนเต็ดชุดหลักจะทยอยกลับมาเริ่มต้นที่สัปดาห์นี้นะครับเราจะได้เห็นคริสเซริเซนกับลาบูสลุนเดินทางกลับมาที่แคริงตันฝึกซ้อมกับเพื่อนๆครับลุ้นว่าจะมีชื่อไปเจอกับอาร์เซนอลในเกมวันอาทิตย์ที่ 28 กรกฎาคมที่สหรัฐอเมริกาหรือเปล่านะครับส่วนขุมกำลังชุดเดิมๆเนี่ยยังอยู่กันครบครับก็เดี๋ยวคงจะมีชุดหมุนเวียนสลับแล้วก็ตัวจริงมาเล่นในเกมเจออาร์เซนอลซึ่งเป็นเกมใหญ่แล้วนะครับที่จะแข่งขันที่สหรัฐก็ได้เห็นหลายๆคนกลับมาครับส่วนตัวที่ยังไม่กลับมาเนี่ยก็คือนักเตะที่เข้ารอบลึกๆในฟุตบอลทีมชาตินะครับทั้งโคปาอเมริกาแล้วก็ยูโร 2024 อย่างที่กลับมาช้าแน่นอนก็คือไมนูลูกชออะไรพวกนี้ครับเช่นเดียวกับมาติเนสและกานาโชเดี๋ยวบรูโน่แฟนเดสดาโลนี่จะทยอยกลับมาในช่วงหลังจากนี้นะครับส่วนดีลกองกลางที่นำมาฝากกันวันนี้ครับหลายคนรอลุ้นทั้งดีลอูกาเต้นะครับดีล ราบิโอและดีลอัมราบัตก็นำมาฝากกันไม่สั้นไม่ยาวเกินไปครับดีลราบิโอแม้ว่าสื่อระดับกลางๆถึงล่างจะบอกว่ายูเต็ดคุยคืบหน้าไปมากแต่ว่าฟาบริซิโอโรมาโน่บอกเองเลยว่ายังไม่ได้ถึงขั้นสูงครับอาจจะเป็นการคุยเผื่อๆไว้เพราะว่าราบิโอเนี่ยเป็นนักเตะฟรีเอเย่น ไม่มีค่าตัวนะครับจ่ายให้ค่าเหนื่อยนักเตะก็ซ้อมอยู่ ซ้อมเดียวอยู่นะครับรอเรียกความฟิตแล้วก็ดูว่าจะมีข้อเสนอจากทีมไหนมาพิจารณาบ้างนะครับส่วนดีลอัมราบัตยูเต็ดแจ้งทางฟิออไปแล้วว่าจะไม่ใช้ออปชั่นซื้อขาดถ้าจะเอาคงต้องเจรจากันแล้วก็อาจจะเป็นตัวเลขที่พยายามบีบลดลงมาเพราะว่าอัมราบัตเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวจะมีรายงานตัวกลับไปที่ฟิออนะครับเพราะว่ากำลังจะเข้าสู่ช่วง pre-season ของทีมอิตาลีกันบ้างแล้วนะครับส่วนอูกาเต้ ที่เอามาฝากกันเลยก็คือมีปัจจัยหลายอย่างครับที่จะทำให้ยูไนเต็ดปิดดีลนี้ได้มากขึ้นหรือว่าเร็วมากขึ้นจากที่นักข่าวใน อังกฤษบอกนะครับรวมถึงในฝรั่งเศสด้วยเพราะว่าตอนนี้ครับเปเชไม่ได้เล่นแค่ดีล กองกลางอย่างจอห์นเนเวสของเบนฟิก้าแล้วนะครับพวกเขาสามารถที่จะโน้มน้าวใจให้วิกเตอร์โอซิมเฮนเนี่ย say yes หรือว่าตอบรับที่จะมาที่เปเชแล้วเพราะฉะนั้น2ดีลนี้น่าจะเป็นดีลที่เข้มข้นที่เปเชจะเอามาในช่วงสัปดาห์หน้าครับน่าจะมีการพูดคุยขั้นสูงหรือ advanced talk เข้าไปที่2สโมสรทั้งเบนฟิก้าแล้วก็นาโปลีนะครับถ้า2ดีลนี้ผ่านฉลุยเปเชความไม่ได้เนี่ยพวกเขาน่าจะต้องรีบขายอูกาเต้ครับเพื่อเรื่องของการเงินแล้วก็เอาเงินฝั่งขาเข้าเข้ามาด้วยนะครับตอนนี้ช่องว่างของราคายังอยู่ห่างกันเล็กน้อยที่ยูเต็ดต้องการจะจ่ายแล้วก็เปเชต้องการจะได้ไปครับเดี๋ยวดูว่ายูเต็ดจะเร่งดีลสำเร็จหรือเปล่าในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมครับหรือไม่อย่างช้าก็ช่วงสิงหาคมคิดว่าน่าจะมีดีลใหม่ก่อนในช่วงเล่นคอมมูนิตี้ชิลด์อีกสักหนึ่งดีลครับแล้วไปลุ้นดีลซ่อมหรือว่าดีลเสริมเพิ่มเติมในช่วงก่อนปิดตลาดในช่วงปลายสิงหาคมนะครับวันนี้ขอบคุณมากที่เข้าไปติดตามครับสำหรับแฟนๆบอลทูเดย์ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ